ขวามือขวามือ
มาแล้วมาแล้วขึ้นไปตัวหนึ่งแล้ว
ข้างหลังทางวิ่งมาแล้วถึงแล้ว
ขึ้นหน้าขึ้นหน้า
ฮอตฮอตฮอตยิงให้น้องหน่อย
เล่น เล่นลูกซองไม่เป็นนะ เล่นตามมา เอามันก่อนนะมันก่อน
ดูอย่างนี้แหละ ได้ปะ
นู่นนู่นนู่นอยู่กับซี
เอาอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลตัวเดียว
ลงตัวไกลลงตัวไกล
โอ้
เอา
เอามันยิงไม่ออกแม่งกระสุนหมดไอ้เหี้ย
ตู้ชุบ มาถึงตู้ชุบแล้ว
ระวังอีกตัวนะ
อยู่ตู้ชุบนะเสื้อขาวอีกตัวหนึ่ง
ซ้ายมือมีอีกตัวหนึ่งนะ
แม่งดัก
ด้านหลังนะ
ระวังฝั่งขวาฝั่งขวามัน
Dominating.
เนี่ย
นี่ไง
ยังอยู่ในบ้านข้างหลัง วิ่งชิดเก็บของ
อุ้ย
มันอ้อมมาทางนี้
มันหลายทางอ่ะหาไม่เจอเลย